เอาละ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 ทุกคนเห็นอย่างนี้นะต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยนาฬิกาของเขาเนี่ยช่างสวยเหลือเกินนะปกติแล้วเนี่ยนดุดเล่น Galaxy Watch มาเนี่ยพวกกลุ่มแบบที่มันแบบไทเทเนียมแข็งๆอะไรของเขาเนี่ยมันจะมีความแบบคลาสสิกมีความแบบ old school หน่อยแบบไม่ค่อยแบบดู modern มากอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยตัวใหญ่ของเขาเนี่ย มันดูสวยดูทันสมัยคุณดูสีขาวก่อนโธ่สวยมากอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูหน่อยนี่สีขาวตัดส้มไอ้สวยเนี่ยอันนี้ 47 มิลนะบอกเลยเป็น sapphire crystal นะตัวนี้เป็นรุ่น LTE แล้วก็รองรับ GPS ด้วยนะ GPS ตัวนี้เป็นแบบ L1 L5 นะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเนี่ยสวยมากเห็นไหมทุกคนว่าสีขาวสวยไหมแต่เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนดำส้มดำส้มเป็นยังไงขึ้นรูปไปนะอันนี้เป็นไงดำส้มก็สวยมากอันนี้จะออกแนวแบบสปอร์ตเต็มรูปแบบอันนี้ก็พวก outdoor แบบเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะนี่นะคะสวยไหมทุกคนว่าสีไหนสวยกว่ากันแต่นดุดว่านดุดเนี่ยจะเหมาะกับสีขาวหน่อยละกันรอบนี้เขาออกเป็น Galaxy Watch Ultra กับ Watch 7 มาซึ่งเจ้าตัว Watch 7 เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสเปคเนี่ยใกล้ๆกับ Ultra เลยนะแทบจะคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าจะออกแนว casual สบายๆหน่อยมาดูหน่อยแล้วกันเป็นไงนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตากลมๆแบบนี้แหละไม่หนาไม่ใหญ่ไม่โตเพราะว่าตัว Ultra เนี่ยแก 47 มิลไงแกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าไงนะแต่ตัวนี้เนี่ยดู casual ตัวเล็กกว่าอะไรเงี้ยดูมินิมอลอะไรมากกว่านะเราก็เลยบอกได้เลยว่าถ้าเป็น Ultra เนี่ยนะเมื่อกี้เราเอาไปทาบมือสาวสาวน้อยมาแล้วก็จะรู้สึกว่ามันมีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะนั้นสาวน้อยนี่ก็จะเป็นนี้ก็ได้แต่ชายหนุ่มก็ได้อะไรก็ได้แหละได้หมดนะเพียงแต่ว่าตัว Ultra เนี่ยจะมีความหนาความใหญ่เพราะว่าเขาเน้นอะไรรู้ไหม outdoor activities นั่นเองหรือว่ากิจกรรมแบบข้างนอกอ่ะแบบลุยปีนเขาผ่าหิมะกระโดดลงไปมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างนี้ว่ายน้ำแข่งกับปลาพิรันย่าหรือว่าจะไปล่ามังกรหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นแบบนี้คุณไม่ห้ามเลยเหรอ
ไม่ห้าม
อีกนิดนึงนี่จะไปแกนดาฟแล้วนะ
นึกว่ามอนฮัน
นึกว่ามอนฮันเตอร์หรือว่า Monster Hunter ก็ได้ <laughs> อ่ะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวทั้งสองรุ่นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างรับรองเลยว่าทุกคนจะต้องถูกอกถูกใจกับการนำ AI มาใส่เข้ากับนาฬิกา Smart Watch ของทาง Samsung เรียบร้อยค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เรามาเริ่มจากรุ่น Ultra ก่อนละกันนะ เอา 5 จุดเด่นไปก่อนเลยละกันนะ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าตัวเรือนเนี่ยเป็นไทเทเนียมเกรด 4 แกร่งมากๆนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นคริสตัลแบบ sapphire นะคะ ทนทานต่อทุกสภาพการใช้งานเลยนะ บอกได้เลยว่าลุยได้ทุกที่มากๆ แล้วเห็นไหมว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความแบบสวยแบบดูหล่อดูเท่ดูทันสมัยกว่าเมื่อก่อนที่มันจะเป็นแบบคลาสสิกเยอะเลยนะคะ อย่างที่ 2 แบตอึดรอบนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าถ้าเกิดเราใช้โหมดที่ประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยเขาใช้งานได้สูงสุดถึง 100 ชั่วโมงเลยนะคะ ถือว่านานนะ ปกติแล้วพวก wearable ที่เป็น smart มากๆเนี่ยจะอยู่ได้ไม่เกิน 1 วัน แต่อันนี้เนี่ยถ้า 100 ชั่วโมงแล้วตีสักครึ่งหนึ่งเนี่ยสัก 2 วันนี่ถือว่าเก่งมากแล้ว อย่างที่ 3 นะคะ GPS เนี่ยอันนี้เราให้ดูตรงโหมดออกกำลังกายนะว่าตัวโหมดออกกำลังกายที่เป็น outdoor เนี่ยมันจะมี GPS อยู่บนหัวเราด้วยนะขึ้นให้ดูเลยว่าโหมดนี้ใช้ GPS นะ เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เป็น GPS แบบคู่ด้วยนะฮะ L1 บวก L5 ตัวนี้เนี่ยเป็น Dual GPS ที่จะทำให้ความแม่นยำในการระบุ GPS เนี่ยมากขึ้นเป็น 2 เท่านะพูดกันง่ายๆเลยนะ อย่างที่ 4 ตัวนี้กันน้ำได้นะฮะสูงสุดถึง 100 เมตร บ้าบอมากนะคะ ซึ่งลึกมากเลยปกติ 5 ATM นี่คือ 50 เมตรนะ ตัวนี้คือ 10 ATM จัดไปเหมาะกับกิจกรรมทางน้ำแบบทุกรูปแบบเลย และก็แน่นอนนะคะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นสำคัญคือปุ่ม Action Button นั่นเอง สั่งได้ดั่งใจคือปุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่มีสีส้มๆเนี่ยตัดขอบอยู่แบบนี้นะคะ เป็นปุ่มพิเศษที่ทำให้เราเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ แต่ค่า default ของเขาเนี่ยเมื่อกดปุ๊บจะเป็นการเข้าสู่โหมดออกกำลังกาย ซึ่งเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่โหมดต่างๆ หรือว่าจะเซตให้เป็นแบบการออกกำลังกายที่เราชอบเลยในทีเดียวก็ทำได้เช่นกันนะตอนเชื่อมต่อครั้งแรกนะอ่ะแน่นอนนะดุก็ใช้คู่กับสมาร์ทโฟนของทาง Samsung อยู่แล้วก็คือ Samsung Galaxy S24 Ultra แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเนื่องจากว่า 4 6 อะไรเนี่ยนดุยังไม่ได้ของเนาะคือนดุเนี่ยเตรียมสั่งจองสีชมพูนะจ๊ะพี่ม้านี่แกเอาสี navy สวยมากนะรอบนี้สวยมาก ใครอยากมี Exclusive แล้วก็ติดตามกันไปนะคราวนี้อ่ะบอกก่อนว่าความน่าสนใจนี่สีขาวนี่สวยมากนะคะ เรามาเริ่มต้นเมื่อกี้เราพูด 5 จุดเด่นไปแล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูสเปคของ Galaxy Watch Ultra นิดนึงกันแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และนี่คือสเปคทั้งหมดนะคะ นี่นะ Exynos W1000 นะคะ เป็น 5 core 3 นาโนเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็วัสดุนะคะเกรดเป็น Military Standard ต่างๆนะคะ ส่วนราคาที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 23,900 บาท นั่นเองค่ะสำหรับตัวของ Galaxy Watch Ultra ค่ะ อย่างแรกเราจะแนะนำก็คือในเรื่องของการออกแบบก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะการออกแบบเนี่ยต้องบอกว่ามีความแข็งแกร่งนะแล้วก็มีความแบบอึดถึกทนมากอย่างเห็นได้ชัดนะฮะลักษณะท่าทางภายนอกของเขาเนี่ยคือ outdoor activities แบบเต็มรูปแบบ มีการบอกได้ดุดด้วยนะว่าเป็นการผสานนะระหว่างตัวไทเทเนียมเกรด4เข้ากับการออกแบบนาฬิกาอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้มีความทนทานสูงนะคะและแน่นอนเขาผสาน Galaxy AI เข้าไปด้วยนะคะโดย Galaxy AI เนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าอันนี้เรื่องการออกแบบก่อนว่า การออกแบบเนี่ยก็คือภาพรวมๆนะคือมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ อันนี้พูดก่อนเลยว่าน้ำหนักของเขาค่อนข้างเยอะ เวลาใส่เนี่ยมันคือใส่ไปออกกำลังกายอ่ะนะดังนั้นอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่ามันเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ สีส้มก็สวยสีขาวก็สวยเหมือนกัน อันนี้เรื่องของการออกแบบเราว่าค่อนข้างเฉพาะตัว แต่ถ้าสัมผัสแรกเลยนะหรูหรามากดูดีมากนะคะ อ่ะมาต่อที่จุดที่สำคัญมาก อย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของหน่วยประมวลผลปกติแล้วอย่างที่เราได้พูดไปว่า Smart Watch เนี่ยมักจะอยู่ได้ไม่เกิน 1 วันนะ1วันกับอีกนิดๆเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยนะเนื่องจากว่าเขาใช้สถาปัตยกรรมใหม่บนชิปเซตของเขานะคะนาฬิกาก็มี CPU นะเธอนะรอบนี้นะคะ สถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยก็คือชิปนะคะอย่าง Exynos ที่เป็น 3 นาโนเมตรนะคะรุ่นแรกของโลกเลยทำให้ประหยัดพลังงานแล้วก็ใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากๆนะสิ่งที่ตั้งแต่ใช้มานะอ่ะพูดกันตามตรงเลยนี่คือรีวิว ถามว่า มีอาการแบบกึกไหม มีบ้างแต่อย่าลืมมันคือสมาร์ทวอชไม่ใช่โทรศัพท์โทรศัพท์สมัยนี้แบบ เร็วมากใช่ไหมแต่อันนี้สมาร์ทวอชอาจจะมีบ้างที่กึกนิดหนึ่งแต่นานๆมาทีนะคะ2ความร้อนไม่ได้เยอะมากอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะกลางๆความร้อนกลางๆหมายถึงว่าเราไปวิ่งกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะการเข้าออกแอปเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนี่นะฮะเข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปั๊บออกปุ๊บปุ๊บเลยซึ่งถือว่าลื่นไหลมากนะในเรื่องของการออกแบบดังนั้นอ่ะบอกก่อนเลยว่าชิปตัวนี้สำหรับเรานะเร็วแล้วก็ค่อนข้างลื่นมากแต่ถามว่ากึกๆบ้างไหมมีบ้างมีบ้างนะต้องบอกว่ามีบ้างแต่โดยรวมๆเรายังพอใจโดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างดีนะแบตเตอรี่เนี่ยอึดกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะอันนี้ก็ทำให้เราสบายใจได้เดี๋ยวนี้ Wear OS ต้องบอกก่อนว่าดีขึ้นเยอะเมื่อก่อนนะตอน Wear OS มาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหอย่าว่าแต่วันหนึ่งเราพูดตรงๆนะใครที่ใช้ทันรุ่นแรกนะครึ่งวันพี่ก็ไม่รอดกันแล้วนะอันนี้ก็คือแบบวัน2วันอันนี้คือสบายๆอยู่ที่การใช้งานด้วยว่าหนักไม่หนักอย่างไรนะคะแล้วก็มีโหมด power saving นะลากข้างบนลงมากด power saving เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ตอนออกกำลังกายหรืออะไรแบบนี้เนี่ยตัว power saving เนี่ยก็จะช่วยคุณได้เยอะมากๆเลยในการประหยัดแบตเตอรี่นะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย performance สำหรับเรานะดีขึ้นเยอะมากแบตเตอรี่ก็อึดขึ้นมากด้วยเช่นกันนะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจัดวางนี้เดี๋ยวสวยขึ้นไหมสวยขึ้นเนาะทุกคนคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องที่เน้นการออกกำลังกายมาเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ outdoor activities เป็นหลักเนาะคือการบุกน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกอะเต็มรูปแบบนะคะก็คือลุยได้หมดทุกสภาวะอากาศเย็นอากาศร้อนหิมะอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่สะเทือนนะคะแล้วก็ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยโดนกระแทกอะไรไปเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากนะแต่นดุคงไม่ได้กระแทกให้ดูมากมายเอาแค่นี้ก็พอเนาะคราวนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่านะคะในเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยก็มีหลายอย่างที่อยากจะแจ้งอย่างแรกเลยก็คือเวลาเราออกกำลังกายนะคะตัวการออกกำลังกายเนี่ยอย่างที่เราได้พูดไปตอนแรกว่าในหมวดของการออกกำลังกายจะมีการให้เราดูสัญลักษณ์ต่างๆว่าถ้าข้างบนมีรูป GPS เนี่ยก็คือมันจะสามารถใช้ GPS ได้นะฮะแล้วก็ตัวหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นพวก indoor activities เนี่ยตั้งแต่ตัว treadmill เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะพวกนี้เนี่ยก็จะไม่มีรูป GPS ขึ้นมาบนหัวตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถระบุได้เลยว่าจะออกกำลังกายแบบไหนต้องบอกให้ตรงเพราะถ้าเกิดว่าคุณเอาโหมด GPS สมมุติว่าขี้เกียจนะขี้เกียจอยากเดินบนลู่แต่พี่เขียนแบบเป็นการเดินธรรมดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อ GPS จับได้ว่าคุณไม่เดินเพราะคุณเดินอยู่บนลู่ผลลัพธ์ก็คือมันจะหยุดการทำงานมันจะบอกว่าคุณหยุดออกกำลังกายและจะพักเอาไว้จะ pause เอาไว้แล้วคุณก็จะงงๆว่าทำไมเพราะอะไรก็ฉันเดินอยู่นี่ไงเพราะว่าคุณเลือกผิดตราบเท่าที่คุณใช้โหมดที่มี GPS แล้วคุณไม่มีการเคลื่อนตัวไปในทิศทางต่างๆมันจะใช้การไม่ได้โอเค ดังนั้นเลือกให้ถูกต้องเพราะมันจะมีประโยชน์มากๆจริงๆแล้วว่ากลุ่มนาฬิกาพวกนี้เอาพูดตรงๆเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาใจนักวิ่งเราพูดตรงๆเลยเอาใจนักวิ่งเป็นหลักอะไรอะไรก็จะแบบแนววิ่งซึ่งอย่างนดุจเนี่ยก็อาจจะไม่ได้วิ่งวงเล็บนอกฟิตเนสเพราะ เราสู้แดดไม่ไหว เราสู้ฝุ่นไม่ได้ ดังนั้นเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราก็มีการแจ้งซัมซุงไปแล้ว ว่าในอนาคตต่างๆเนี่ยเราอยากให้โฟกัสในเรื่องของ indoor ด้วย อย่างเช่นการยกแบบ circuit training เช่นเรายก weight ใช่ไหมยก weight เนี่ยเวลาเรายกเนี่ยมันจะวัดนาฬิกาก็คือวัดเวลา heart rate แล้วก็คำนวณ calories อ่ะแต่ถ้าเกิดเราสามารถกำหนดได้ด้วยแล้วว่าเป็นเซตเซตนี้คุณยกน้ำหนักกี่กิโล จริงไหม ดีขึ้นไหม ยกบาร์เบลกี่กิโล เพราะอ่ะโอเค ถ้าอยากเป็น elliptical elliptical คือเครื่องอะไร เครื่องที่มันอย่างเงี้ย ที่มันไม่ได้มีการกระแทก อันนี้เนี่ยความหนืดของแต่ละเครื่องไม่เท่ากัน เราพอจะเข้าใจได้ แต่อย่างน้อยๆ ก็ควรจะใส่พวกความหนืดแบบ light แบบเบา medium heavy มา เพราะคนวิ่งจะรู้อยู่แล้วว่ามันประมาณไหนจริงปะเพื่อให้การคำนวณ calories เนี่ยมันออกมาเนี่ยแม่นยำมากกว่าเดิม เข้าใจใช่ไหม indoor โอเค แต่คราวนี้เรากลับไปเรื่อง outdoor นะ แต่ว่า indoor คือเราพูดในมุมของเราว่า ในขณะที่ดุดออกกำลังกายในแบบ indoor เป็นหลักนะอย่าเห็นวิ่งหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย คือนดุดทำ body weight ทำ weight training เนี่ยในร่มทั้งหมดเลย เราก็เลยรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรที่มันดูแล้วละเอียดขึ้นนิดนึงนะตรงเนี้ยคือถ้าเป็นน้ำหนักที่ระบุมาเนี่ย อันนี้ทำได้เลยอยู่แล้วเนาะ คราวนี้มาต่อที่ outdoor บ้าง Galaxy AI มีตัวหนึ่งที่อยากให้เรารู้จักกัน คือมันจะมีการบอกเราเปรียบเทียบด้วยต่างๆนะฮะ ถามว่า Galaxy AI ช่วยอะไรได้บ้าง โอ้โหนี่พูดนี่ยาวมาก เอาง่ายๆเลย มันจะมีตัวที่บอกว่าวันนี้คุณเคยวิ่งเร็วกว่านี้นะจ๊ะ วันหน้าคุณควรจะวิ่งเร็วขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย วันนี้คุณทำได้ performance อาจจะไม่ดีเท่าเมื่อวันก่อนนะ ก็จะเป็นการเก็บแต้มเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ เข้าใจใช่ไหมในเรื่องของสกอร์ต่างๆ ก็จะเป็นช่วยในการวิ่งได้เยอะมากนะฮะรวมถึงตัวที่มาใส่ AI เข้ามาก็คือตัว Energy Score Energy Score เนี่ยจะเป็นการวัดเราทั้งวันทั้งคืนเลยตั้งแต่เรื่องของการออกกำลังกาย การเดิน การนอน และก็วัดผลออกมาเป็น energy score อ่ะแล้วถามว่ามันช่วยอะไรพี่ ก็คือพอเราได้ energy score มาปุ๊บ เราก็สามารถตอบได้ว่า อ๋อ เดี๋ยวนาฬิกาจะตอบไปเลยว่าวันนี้คุณควรจะนอนเพิ่มนะจ๊ะ วันหน้าคุณควรจะ นอนให้น้อยลงหน่อยนะนอนเยอะไปแล้ว คุณควรไปออกกำลังกายตัวนี้ให้มากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการแนะนำเราเข้ามาเห็นไหมเดี๋ยวนี้ Smart Watch มี AI เธอ อะไรขนาดนี้เนี่ย ดังนั้นเราว่ามันสนุกขึ้นสำหรับเรานะ มันรู้สึกเหมือนมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนสนุกมากขึ้น อีกหนึ่งอย่างที่ไม่รู้สึกเลยว่าดีขึ้นมากๆ คือการวัด heart rate ที่เร็วและก็แม่นยำ เพราะว่าเซ็นเซอร์ข้างล่างนะคะ Bioactive Sensors นะคะ ตรงนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาใหม่ ปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นธรรมดาทั่วๆไปเขาใส่มาประมาณ 3-4 อัน อันนี้ใส่มาเป็น LED 13 หลอด โอ้โห ล่อเข้าไปนั่น ตัวจับการออกกำลังกายและการนอนหลับได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ และก็มีพวกอัลกอริทึมแบบ AI เนี่ยเข้ามาช่วยอีกด้วย ตรงนี้เพื่อนๆที่ออกกำลังกายก็จะได้มั่นใจมากขึ้นว่า อ๋อ ไม่ได้ดีแค่การออกแบบนี่ ไม่ได้ดีแค่แบต ไม่ได้ดีอะไร เอาอย่างนี้มันมีอะไรกับพี่ Galaxy AI ที่พูดไป รวมถึงเซ็นเซอร์ที่มากกว่าคนอื่น เอาจาก 4 ไป 13 เนี่ยปกติ4 32 นี่ 3 เท่าแล้วนะ นี่คือดีขึ้นมาก รวมถึงการวัดอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกเลยนะฮะ ECG นะคะแล้วก็ blood pressure 2 ตัวนี้เนี่ยนะคะมีฟังก์ชันใส่เข้ามา แต่ว่าก็บอกไว้ว่ามี ECG นะ มีตัวนี้นะ โอเคไหมสามารถใช้งานได้ประมาณนี้ นี่คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะก็คือสำหรับเรานะแม่นยำนะแบตทนคือไม่ค่อยร้อน แล้วก็มีโหมดให้เราเล่นมากมายรวมถึงหลาย ๆ อย่างเลย ถ้าเราเข้าไปที่ Samsung Health เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีสอนนู่นสอนนี่อะไรอีกเยอะมากนะคะโอเค เรื่องออกกำลังกายก็จะประมาณนี้นั่นเองค่ะ เรื่องของนักวิ่งนะนิดนึงแล้วกันก่อนจะไปเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของ Dual GPS ที่เป็น L1 กับ L5 นะคะเป็นการรับ GPS แบบคู่ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าอ้าวก่อนอันนี้ไม่มีเหรอ เพราะว่าจริงๆแล้ว L1 L5 นี่แบรนด์อื่นๆเนี่ยใส่มาสักพักแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าในรุ่นก่อนๆ เพราะเราไม่ได้ซื้อทุกรุ่นเนาะแต่รุ่นนี้เป็น Dual GPS แล้วรองรับได้ทั้ง L1 แล้วก็ L5 นะคะทะลุทะลวงวิ่งผ่านตึกผ่านอะไรเนี่ย GPS ก็จะมีความแบบแม่นยำมากขึ้นโอเคไหมในเรื่องของตรงนี้ โอเค เป็นไงนาฬิกาหนึ่งทำได้เยอะมากเลยนะทุกคนแล้วก็มี Wellness Tips ด้วย เป็นโปรแกรมแนะนำสุขภาพแล้วกัน ให้เหมาะกับเป้าหมายของเรานะเราก็ไปเซตเป้าหมายว่าเราเป็นยังไงเขาจะบอกให้เราทำอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เหมือนมีผู้ช่วยติดอยู่ที่ข้อมืออันหนึ่งเลยทีเดียวนะอ่ะเบื่อสีส้มแล้วเดี๋ยวดูใส่สีขาวบ้างเนื้อนะจะบอกว่าสีส้มก็สวยเหมือนกันนะฮะแล้วแต่เลยแต่ว่ามันดูผู้ชายมากเลยดูแบบแมนแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เขาไม่แบ่งเพศกันแล้วใครชอบอะไรก็ได้หมดนะฮะดังนั้นแต่เรารู้สึกว่าสีส้มๆมันออกดูออกแมนแมนนิดนึงแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันดูแล้ว match กับสีชุดได้หลายแบบดีในความรู้สึกของเรานะ นี่นะคะตัวสายอะไรก็ดีนะใส่ง่ายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตัวนี้จะไม่เหมือนตัว Watch 7นะ Watch 7 จะเป็นสอดเข้าไปเหมือน Galaxy Fit 3 นะอันเนี้ยก็โอเคนะสำหรับเราเนี่ยคือทำมาดีมากอ่ะไว้งี้แล้วมันดูสวยดี ต่อไปนะเรามาพูดถึงเรื่องราวอื่นๆกันบ้าง เรื่องของความน่าใช้อีกแล้วกัน จริงๆแล้วก่อนอันนี้เนี่ยเราทำรีวิว Flip 4 ไป แล้วเขาก็บอกว่า Galaxy Z Flip เนี่ยมีคนเปลี่ยน wallpaper เนี่ยเฉลี่ยนะ 20 ครั้งต่ออาทิตย์นะฮะเยอะมาก แต่ว่านาฬิกาเองก็มีลูกเล่นเยอะ หน้าปัดเนี่ยมีให้เล่นเยอะนะคะหน้าปัดนี่มีให้เลือกหลายแบบเลยทุกคนดูนะคะนี่มีให้เลือกเยอะมาก แต่ที่เราชอบมากเลยมากกว่าการเลือกหน้าปัดไปไปมาๆคือการ custom นะคะหน้าปัดอย่างที่เราทำให้ทุกคนได้ดูอยู่นะคะมันจะมีตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ custom ได้นะคะและเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเอาไอ้ข้างๆเนี่ย4อันเนี่ยเป็นอะไรแบบไหนยังไงนะคะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะโอเคนี่นดุจก็ ทำและในน้องคนนี้น่ารักมาก ก็จะมีแบบแบตเตอรี่วันที่อะไรเงี้ยเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยเราก็สามารถแตะปุ๊บเข้าเครื่องคิดเลขปั๊บแบบนี้ได้เลย อันนี้คือแบบเลิศมากคืออันเนี้ยปรับให้เข้ากับเราได้เนี่ยแล้วก็มีแบบน้องหมีนั่งสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยคือเราว่าความสนุกของ Android หรือว่าอะไรคืออะไรรู้ไหมการ customize ที่ ค่อนข้างจะอิสระ เราชอบมากนะคะนี่ยังแค่แอปของเขานะ คนรู้ไหมว่าถ้าแบบใน Wear OS เนี่ยเขามี Play Store ด้วย Play Store เนี่ยโหมีแอปให้เลือกเยอะมาก มี Spotify นะคะ มีแอป Line ก็มีนะ YouTube Music เยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถเล่นอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้เลย แต่ถามว่าเออดีเท่าโทรศัพท์ไหมไม่เท่าอยู่แล้ว โดยเฉพาะ Line บางคนบอกคาดหวังเลยว่างั้นผมเล่นไลน์บนต่างๆบนมือถือเลยขนาดนี้ก็จริงๆแล้วมันก็พอเอามาใช้ทดแทนได้แล้วกันนิดหน่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือนาฬิกาจอมันเล็กความเร็วมันไม่ได้เยอะเท่าสมาร์ทโฟนเข้าใจใช่ไหมจะมาแบบจริงจังมากเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะมากเท่าไหร่แต่ก็สามารถใช้ทดแทนได้นั่นเองค่ะต่อมาเรื่องของการพิมพ์กันบ้างสิ่งนี้เขาเรียกว่า Smart Reply หรือว่าการตอบโดยมี AI ดังนั้นมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะแบบโอ้แค่จะตอบข้อความเนี่ยยังมี AI ช่วยคิดให้เลยเธอไม่มันเลิศจริงๆแต่ถ้าเกิดใช้ Samsung Keyboard ต้องบอกก่อนว่า Samsung Keyboard เนี่ยภาษาไทยแกจะเป็นแบบเหมือน T9 อ่ะสำหรับเราพิมพ์ยากนะแล้วแต่คนมองแต่ถ้าใช้ Google Keyboard อันนี้ก็จะง่ายเราสามารถ swipe ได้เลยเดี๋ยวเรา swipe ให้ดูนี่นะฮะ swipe คำว่าสวัสดีปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยกดส่งนะฮะอันนี้ง่ายมากตอบเฟซได้นะฮะตอบไลน์ได้นะรับโทรศัพท์ได้คุยได้นะคะแล้วก็มีลูกเล่นที่เราอยากจะบอกคือ gesture แบบที่เจ๋งมากๆนะฮะอย่างแรกก่อนเลยคือการจีบนิ้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ทำได้แล้วถ่ายรูปนะขึ้นให้ดูนะเป็นการถ่ายรูปแบบจีบนิ้วจึ๊บจึ๊บนี่นิ้วนดุจเองแหละถ่ายรูปแชะเรียบร้อยหวานเจี๊ยบอันนี้คือง่ายนะคะหรือการทำมืออย่างนี้นะคะกำมือไว้แล้วก็อย่างนี้เราสามารถไปเซตได้นะว่าอยากให้ไปแบบไหนนะคะซึ่งนดุจเซตมาเป็นเครื่องคิดเลขก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ค่ะจึกๆนี่เป็นไง หล่อเท่เลท่อหรืออย่างหนึ่งนะคะคือการสะบัดข้อมือนะคะการสะบัดข้อมือก็คือสมมุติเราทำเงี้ยมีคนมาปุ๊บเฮ้ยมีคนมาว่ะเราสะบัดปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ตัดสายเลยนะปฏิเสธการรับทันทีนี่ก็คือสะดวกสบายมากนาฬิกาอันเดียวนะทำได้ทุกอย่างเลยเธอเจ๋งไหมเจ๋งมากเลยเนาะต่อมาเป็นเรื่องท้ายๆแล้วก็คือเรื่องราวของ Google Wallet หรือว่าการจ่ายเงินนะคะอันนี้เนี่ยมันจะมี NFC ด้วยสามารถจ่ายเงินได้นะคะซึ่งเจ้าตัว Google Wallet เนี่ยสามารถจ่ายเงินนะคะรองรับทั้ง KTC BBL TTB KBank และก็ True Money ด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยสามารถที่ใช้แบบตึ๊ดๆๆได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยดีและเนื่องจากเป็น Wear OS เนาะ Google Map ใช้ได้นะคะพวก Google Service ต่างๆเนี่ยใช้ได้มี Play Store ก็ไปโหลดกันเลยเรียบร้อยนะจ๊ะเจ๋งไหมเออดีมากเลยนะเธอจะบอกให้ดังนั้นนี่คือทั้งหมดนะคะของ Galaxy Watch Ultra สำหรับเรานะเราชอบนะพาดูสเปคอีกรอบดีกว่าทุกคนและนี่คือสเปคทั้งหมดนะคะนี่นะ Exynos W1000 นะคะเป็น5 core 3 นาโนเมตรนั่นเองนะคะแล้วก็วัสดุนะคะเกรดเป็น Military Standard ต่างๆนะคะส่วนราคาที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 23,900 บาทนั่นเองค่ะสำหรับตัวของ Galaxy Watch Ultra ค่ะเอาละไหนๆก็มาพร้อมกับรุ่นน้องแล้วนี่รุ่นน้องเรามาแบบแนวหวานเจี๊ยบบ้างนะคะ Galaxy Watch 7 ค่ะ Galaxy Watch 7 เนี่ยมันก็จะเป็น Smart Watch แบบว่าดู casual หน่อยนะคะน้ำหนักเบานะคะน้ำหนักเบาสามารถที่จะใส่ได้อย่างง่ายดายและสอดนะคะสอดสายเข้าไปเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆฟิต3แหละจริงๆก็ไม่ได้ใหม่หรอกแต่ก็จะประมาณนี้แล้วแต่คนชอบนะอันเนี้ยเพราะว่าถ้ามันทำบางทีบางคนมันก็ยากบางคนมันก็ง่ายแล้วแต่นะอันนี้สำหรับเราก็เดี๋ยวนี้เริ่มชินแล้วใส่บ่อยก็เริ่มชินแรกๆมารู้สึกว่ามันยากที่ต้องแทงทะลุเนื้อลงไปเนี่ยมันจะต้องเหมือนสีเนื้อเข้าไปนิดนึงแต่ว่าหลังๆมาเริ่มชินแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เจ็บอะไรนะก็คืออย่าไปกลัวว่าไอ้ยางที่มันเป็นสีเนื้อจะเป็นแผลเป็นอะไรไม่เป็นนะสบายๆนะฮะนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสเปคก่อนดีกว่านะคะและนี่คือสเปคทั้งหมดของ Galaxy Watch 7 นะคะ Smart Watch อัจฉริยะเพื่อสุขภาพในชีวิตประจำวันนะคะจะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของ CPU เห็นไหมแล้วก็ตัว GPS เนี่ยก็เป็น Dual GPS เหมือนกันนะคะกระจกเป็น Crystal Sapphire นะฮะตัวเรือนเนี่ยเป็น Armor Aluminum แต่ถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมเนาะมี 2 หน้าปัดให้เลือกนะคะ40 กับ 44 ตามนี้เลยนะคะก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่จะซื้อรุ่นไหนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าวัสดุเนี่ยเหมือนกันคือเป็น Crystal Sapphire กับอลูมิเนียมเหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้กันน้ำนะคะจะเป็น 5 ATM 50 เมตรก็ลึกแล้วนะบอกให้แล้วก็เป็น Wear OS นะคะรองรับพวก Google Service ต่างๆนะราคาก็ตามนี้เลยนะคะ44 กับ 40 มิลเริ่มต้นที่ 10,000 กับอีก900 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสเปคมันคล้ายๆกันแล้วก็ฟังก์ชัน UI ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะคะการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยกับตัว Ultra เซนเซอร์นดุถามมาในงานเซนเซอร์มี 13 ตัวเหมือนกันเลยนะคะ GPS ก็เหมือนกันเลยกันน้ำเนี่ยลดลงก็จริงแต่ 5 ATM เพียงพอแล้วในการว่ายน้ำต่างๆสบายๆเหลือๆนะคะแบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้เนี่ยอาจจะอึดไม่เท่าตัว Ultra ด้วยขนาดของเขาแต่ก็ยังผ่าน 1 วันได้สบายๆอยู่ดีนะคะนดุใช้ได้วันนิดๆนะคะวันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะเรื่อง touch screen อะไรต่างๆเนี่ยนะคะดีเลยแต่ว่าเราว่าสีจอของตัว Ultra สวยกว่าสำหรับเรานะสีจอ Ultra สวยกว่าแล้วก็การสู้แสงแดดเนี่ยในการใช้งานจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าตัว Ultra เนี่ยแอบสู้แสงแดดได้มากกว่านิดนึงถ้าเราลองไปวิ่งวิ่งมาด้านนอกนะคะถ้าออกกำลังกายด้วยตัวของ Watch 7 นะคะ Outdoor เนี่ยก็ทำได้แหละเพียงแต่ว่าวัสดุเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแบบถึกทนสมบุกสมบันขนาดนั้นแต่ก็สามารถใช้งานได้ไม่แพ้รุ่นของ Ultra ที่สำคัญคือน้ำหนักเบากว่านะคะเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มได้นะคะใน Play Store เลยแล้วก็ใช้ฟีเจอร์ที่แบบเป็นซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยได้เหมือนกันหมดทั้งตัว Ultra แล้วก็ตัวของ Watch 7 เนี่ยเหมือนกันเลย และก็รุ่นนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ Google Wallet นะคะในโหมดของ GPay หรือว่า Google Pay ได้นะ Google Pay ตัวนี้ไม่มีตัว L นะทุกคน อันนั้นมา Google Play Store นะ แยกด้วย ก็คือการจ่ายเงินนะคะด้วยการแตะตึ๊ดติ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 ดแบบนี้นั่นเอง แล้วก็สามารถ add บัตรเครดิตอะไรต่างๆเข้าไปได้นะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับเรานะ เราว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยในเมื่อฟีเจอร์ฟังก์ชันเหมือนกัน ถ้าเราจะให้พูดถึงความแตกต่างนะก็คือตัวนี้มันถึกน้อยกว่าตัวนั้นเอาพูดกันแบบนั้นเลยง่ายๆ แบตมันก็อาจจะอึดน้อยกว่านะแต่มันก็ถูกกว่าแบบครึ่งๆเหมือนกัน ก็อยู่ที่เขาเรียกว่า character ของเราว่าชอบแบบไหนมากกว่าเนาะสำหรับเรานะเราชอบอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันบางเบา แต่ถ้าไอ้นี้เลือกเราเลือกสีขาวแต่ว่าอันเนี้ยโอเค บางเบาใส่สบายนะคะน้ำหนักแบบดีมากๆเลยทีเดียวนะคะดังนั้นใครที่อยากได้อันนี้เนี่ยเราว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะ และนี่คือตารางเปรียบเทียบระหว่าง Galaxy Watch 7 นะคะแล้วก็ Watch Ultra นั่นเองเปรียบเทียบความแตกต่างนี่ทุกคนเราขึ้นตารางให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเลยเห็นไหม Watch Ultra นี่พี่แกหนักไป 60 กรัมเลยนะ แต่ตัวเนี้ยหนักแค่เริ่มต้นนะ 28.8 กลมๆก็ 30 อ่ะ เบากว่าครึ่งๆอ่ะ เห็นไหมแบตเตอรี่มันก็เลยน้อยกว่าครึ่งๆเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่า มันตัวเล็กกว่า แล้วก็ราคาก็เลยห่างกันครึ่งๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัว Watch 7 เนี่ยจะไม่มีปุ่ม Action Button เนี่ยนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าจะมีปุ่มที่แบบดูแล้วแบบดู action นะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับ Galaxy AI แล้วก็เซนเซอร์ของ Bioactive ที่อัปเกรดใหม่นะคะ เป็นอย่างดีเลยรวมถึงตัวนี้นะคะก็จะมีการใช้ Galaxy AI เหมือนกันด้วยทั้ง 2 รุ่นเช่นกันค่ะอ่ะสำหรับใครสนใจนะคะทั้ง 2 รุ่นนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจทั้งคู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น LTE เนี่ยจะมีแต่ตัว Ultra นะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Bluetooth เป็นหลักนะคะ Bluetooth ก็คือ Bluetooth กับ Wi-Fi ก็คือหลุดออกจากนาฬิกาไปในระยะ Bluetooth ก็คือไม่เชื่อมต่อนั่นเองนะคะใครที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายรอบนี้เนี่ยเราว่าการมี Galaxy AI เข้ามาก็ดี มันก็ทำให้ดูสนุกขึ้น แล้วก็ทำให้ดูมีอะไรเล่นเยอะขึ้นมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รักการออกกำลังกายรักสุขภาพเนี่ยก็ลองดูอุปกรณ์ gadget แบบนี้ที่ไม่ได้เป็นแค่การวัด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 แต่มันเหมือนเป็นเพื่อนคุณนะคะอยู่ตรงนี้ที่สำคัญพิมพ์ตอบได้เนี่ยเราชอบมากนะคะกดกดกดแต่สำหรับเราราคานี้โอเคนะ 1,900 ไม่ได้เป็นราคาที่สูงเลยสำหรับเราเป็นราคาที่ดีมากนะไหนๆก็ซื้อ Flip 4 S24 แล้วนะจัดไปสักหนึ่งอันคู่กันนิดนึงก็จะสวยนะคะแล้วก็ช่วยเราได้เยอะนะการแจ้งเตือนรวดเร็วดีนะคะพิมพ์ตอบได้อะไรได้หมดนะรับสายคุยโทรศัพท์ได้ลงน้ำว่ายน้ำได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันทั้งสองรุ่นนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาซึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย